ค่ะ นี่ก็ได้มาวัดภูหลวงเนาะมื้อนี้ค่ะ มาวัดธรรมดานะคะ มาลงวัดเช้านะคะ ก็เลยมาเสร็จวัดแล้วก็เลยมาหาหน่อไม้นะคะ มาหาเดิ่นของยายลำไพนี่ มื้อนี้บ่ได้ขึ้นเถียงนะคะ มาขุดเอาหน่อไม้ยายลำไพค่ะ อันนี้ปอกแล้วนะคะ อันนี้คือสิไผ่กิมซุงนะคะ นี่ปอกเอาอันนี้ บ่ค่อยเห็นแล้วนะ นะ สวยค่ะ เดี๋ยวเฮาก็สิเอามือหนึ่งกัน เดี๋ยวเฮาสิมาปอกหน่อไม้ไผ่ป่าเฮา มีดอยู่ไหน ค่ะ เดี๋ยวเฮาสิมาปอก อุ้ย นี่ค่ะ นี่สิเป็นหน่อไม้ไผ่ป่านะคะ นี่ เดี๋ยวเฮาก็สิมาปอกกัน บ่ยอมออกจากรถเลยนะ เพิ่นสิเฝ้ารถนะคะ <laughs> เฝ้ารถ เวลาไป ถ้าลงไปหาหน่อไม้เนี่ยก็สิไปส่งแล้วก็สิขึ้นมาหั้นนะ ค่ะ หนูก็ต้องหาเองให้เพิ่นเฝ้ารถ ค่ะ เดี๋ยวเฮามาปอกหน่อไม้ก่อนค่อยกลับบ้านเนาะ ค่ะ อยู่นั่นแหละ อยู่นั่นแหละ อย่าร้อง นะคะ เอามือฮอดเฮือนนะ เปลือกมันสิหลายไง ก็เลยต้องปอกอยู่นี่ก่อนค่อยเมือ ค่ะ บ่ถนัดอีกแล้วแม่ อ่อนๆ นี่เอาไว้กินนะ นี่เดี๋ยวเฮาก็สิมารูดอันนี้ออก ตอนนี้ก็กินหน่อไม้ไผ่ไปก่อนนะคะ หน่อไม้ไผ่ หน่อไม้เลี้ยงน้อง เดี๋ยวต่อไปก็สิได้กินหน่อไม้ไร่ พอฝนลงดีๆ ก็ได้กินหน่อไม้ไร่ค่ะ ว่าหน่อไม้ไร่กำลังสิเริ่มออก แต่หน่อไม้ไร่นี่มันสิหน่อน้อยนะคะ แต่บางพื้นที่เขากะว่ามันหน่อน้อย มันปอกยากเขาว่า แต่หมู่เฮามากินหน่อไม้อันนั้น หน่อไม้ไร่นะคะ มันหอม ยามนี้หน่อไม้ไผ่กับบางคนก็บ่ได้กินนะ เขาบ่หาไง มื้อนี้ก็บุญนะ มาได้ให้ โคตรละ ขนาดฝนตกยังเกณฑ์เลยค่ะเนี่ย เช็ดก่อน จั่วอยู่นะคะนี่ เปลือกมันสิหนาแฮง หน่อไม้ยามนี้ยังเฮ็ดหน่อไม้ส้มบ่ได้นะคะ รออีกสักพักก่อน ตอนนี้เขาก็เอาไว้กินก่อน เดี๋ยวสักพักหน่อไม้หลายๆ แล้วเขาก็หน่อไม้ไผ่ขึ้นสูงแล้วเขาก็สิเอาไปเฮ็ดหน่อไม้ส้ม หน่อไม้ดองหั้นนะ เปื้อน ค่ะ สวยนี่ ค่ะ นี่ก็ได้หลายแล้วเนอะ นี่ อันนี้สิเป็นหน่อไม้ไผ่ป่านะคะ เดี๋ยวเฮาเมือแล้วเฮาก็ล้าง ค่ะ นี่เสร็จแล้ว เดี๋ยวเฮากลับบ้านไปนึ่งกันนะคะเนอะ มื้อนี้เฮากลับมากับเจ้าบิ๊ก บิ๊ก อยากกลับบ้านแล้วนี่ค่ะ ไป กลับบ้านกันค่ะ คลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้เนอะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ